สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะปาทุกท่านมาทำเค้กกล้วยหอมคาราเมลกันนะเจ้า เค้กชิฟฟ่อนกล้วยหอมคาราเมลฉ่ำๆเลยนะเจ้า เนื้อเค้กนุ่มมากเลยเจ้า แล้วก็หอมกล้วยนะเจ้า เราใช้กล้วยหอมสุกฉ่ำเลยนะเจ้า กล้วยสุกงอมนะเจ้า เนื้อเค้กเนียนละเอียด เอามาลงมือทำกันเลยเจ้า นำกล้วยสุกงอมที่เราเตรียมไว้เนาะ มาปอกเปลือกนะเจ้า ปอกเปลือกออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะนำเนื้อกล้วยไปบดนะเจ้า ใช้เนื้อกล้วยหอมสุกงอมบดละเอียดนะเจ้า หนึ่งร้อยกรัมเนาะ แล้วเราก็มาแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะเจ้า ใช้ไข่เบอร์สอง แปดฟองนะเจ้า แล้วนำมาแยกออกจากกันนะเจ้า แยกอย่าให้ไข่แดงแตกโดนไข่ขาวนะเจ้า ตักไข่แดงออกให้หมดเลยเนาะ แล้วพักส่วนของไข่ขาวไว้ก่อนนะเจ้า ใส่น้ำตาล ห้าสิบ กรัมลงในไข่แดงเลยนะเจ้า ลงในอ่างผสมแล้วรีบคนพอเข้ากันนะเจ้า เพราะว่าถ้าเราบ่รีบคน เดี๋ยวไข่แดงจะเป็นลิ่มเจ้า ใส่กะทิ เก้าสิบ กรัมนะเจ้า หรือใครจะใช้นมสดก็ได้นะเจ้า ใช้นมสดรสจืด แต่วันนี้เราใช้กะทิเนาะ แล้วใส่น้ำมันพืชนะเจ้า น้ำมันรำข้าวแฮม แปดสิบ กรัมนะเจ้า แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ร่อนแป้งนะเจ้า แป้งเราจะใช้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงฟูไป หนึ่งช้อนชานะเจ้า ร่อนลงไปในอ่างผสมเลยนะเจ้า แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจนกว่าบ่เหลือเม็ดแป้งนะเจ้า ถ้าใครจดหรือฟังบ่ตันนะเจ้า สูตรและส่วนผสมจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะเจ้า ใส่กล้วยบด หนึ่งร้อย กรัมที่เราเตรียมไว้นะเจ้า ใส่กลิ่นกล้วยหอมลงไป หนึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมเจ้า ใส่กลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งช้อนชาเจ้า คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะเจ้า แล้วพอได้เนื้อประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะเจ้า เอามาทำส่วนผสมของไข่ขาวกันเลยนะเจ้า ใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ลงไปเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะเจ้า เพราะว่าปริมาณไข่ขาวเยอะเนาะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือไฟฟ้าตีให้ขึ้นฟองโฟมนะเจ้า ระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาอบไว้เลยนะเจ้า วอร์มเตาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะเจ้า เป็นเวลาประมาณสิบนาทีเนาะ พอไข่ขาวเริ่มขึ้นเป็นฟองโฟมแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลนะเจ้า น้ำตาลนี้ส่วนนี้เราจะใช้หนึ่งร้อยกรัมนะเจ้า เราจะแบ่งใส่เป็นสามครั้งนะเจ้า เราจะตีไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลละลายเนาะ แล้วเราก็จะใส่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะเจ้า ตีต่อไปเรื่อยๆจนเปิ้นขึ้นเงานะเจ้า จนเห็นเป็นรอยตะกร้อเนาะ แล้วเราก็ลองยกดูนะเจ้า ตีจนเปิ้นตั้งยอดปานกลางนะเจ้า แต่อย่าให้แข็งเกินไปนะเจ้า แล้วก็อ่อนเกินไปเนาะ ถ้าอั้นจะผสมเข้ากันได้ยากนะเจ้า แล้วนำส่วนผสมทั้งสองอย่างมารวมกันนะเจ้า ก่อนผสมก็คนไข่แดงเหียสักน้อยนะเจ้า แล้วก็แบ่งครึ่งของ อ่า เมอแรงหรือไข่ขาวนะเจ้า แบ่งครึ่งใส่ไปก่อน ตอนนี้เราจะโฟด้วยตะกร้อก่อนนะเจ้า คนส่วนผสมให้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า เข้ากันได้ประมาณนี้ก็เติมเมอแรงหรือว่าส่วนผสมของไข่ขาวลงไปแหมครึ่งหนึ่งเลยนะเจ้า แล้วก็คนเหมือนเดิม คนด้วยความเบามือ แล้วก็รวดเร็วนะเจ้า ถ้ามาอั้นเดี๋ยวฟองอากาศที่อยู่ในเมอแรงจะยุบตัวนะเจ้า จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมที่เราผสมด้วยตะกร้อนะเจ้า มาเทลงใน อ่า ในอ่างผสมที่มีเมอแรงเหลืออยู่แหมน้อยหนึ่งนะเจ้า จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นไม้พายแล้วนะเจ้า เราก็จะกลด้วยไม้พาย ควักจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะเจ้า ควักจากข้างล่างขึ้นข้างบน ผสมเข้ากันดีแล้วนะเจ้า จนเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะนำมาเทใส่พิมพ์หรือว่าใส่ถาดที่เรารองด้วยกระดาษไขนะเจ้า ใส่จนหมดเลยนะเจ้า มันก็จะได้หนึ่งพิมพ์หนึ่งถาดพอดีนะเจ้า ถาดอันนี้ก็จะขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนสูง หนึ่งนิ้วครึ่งนะเจ้า ก็เกลี่ยเข้ามุมนะเจ้า เกลี่ยเข้ามุมคือทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็จะท็อปด้วยกล้วยที่เราสไลด์เป็นแว่นๆนะเจ้า เอาเกลี่ยได้หน้าเรียบประมาณนี้ เราก็มาสไลด์กล้วยหอมนะเจ้า เป็นแผ่นบางๆ วางไว้ตรงหน้าขนมนะเจ้า เรียบร้อยแล้ว เราก็กระแทกพิมพ์สัก สองสาม ครั้ง เพื่อลดฟองอากาศเนาะ เราก็จะนำไปเข้าเตาอบเลยนะเจ้า อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะเจ้า อ่า ความร้อนขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนนะเจ้า ก็ลองเช็คกันดูนะเจ้า ครบเวลาขนมสุกแล้ว เราก็เอาออกมาผึ่งให้เปิ้นเย็นเนาะ แกะกระดาษออก เอาออกจากพิมพ์เรียบร้อย เราก็มาราดด้วยคาราเมลนะเจ้า คาราเมลนี้เราซื้อมานะเจ้า หรือว่าใครมีเวลาทำเองก็ได้นะเจ้า ตัดให้เป็นชิ้นๆ แล้วเราก็นำไปใส่กล่องเนาะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายกันได้เลยนะเจ้า มาดูเนื้อสัมผัสกันนะเจ้า เนื้อเนียนนุ่มแล้วก็ละเอียด หอมหอมนะเจ้า ก่อนเราจะปิดกล่องเราก็มาราดคาราเมลแหมสักรอบหนึ่งนะเจ้า เพื่อความชุ่มฉ่ำน่ากินนะเจ้า ถ้าเราเอาไปขายเนาะ มันก็จะทำให้คนซื้อดู เอ่อ น่ากินน่ารับประทานนะเจ้า มาชิมกันเลยเจ้า เนื้อนุ่มมากเลยเจ้า เด้งนะจ๊ะ เนื้อนุ่มเด้ง หอมกลิ่นกล้วยหอม แล้วก็ราดด้วยคาราเมล หอมๆหวานๆนะเจ้า ลองไปทำกันดูนะเจ้า ชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า